สังขาราชาวเราเอ่ยอยู่ได้ไม่นานเลยต้องขาดดินสิ้นชีวิเห็นกันอยู่ลาดลา แล้วมาตาช่องน้อยนี้ทิ้งข้างหลังนั่งโซกีมีได้มีวันกลับมาน้อยหรือมาจุรา ชังเกลียวกราดกระไรนาอัมาหติตปิดชีวาให้ขาดวับดับกลาเดินล่วงไปกี่วันมี สาพีเนาพองมินเนื้ออุ่นกลับมาเย็นมิได้เป็นเหมือนเช่นเคยเขามัดรา ไม่โกรธแค้นนอนนิ่งเฉยใส่ลมไม่ขาดเลยแล้วแต่ทำตามชอบใจ